ค่ะ ให้ทำมาเป็นอซอ
ค่ะ
มาฟังเขาเป็น แล้วพิมมั่นใจว่าดีใช่ไหมคะ ข้ออะไรแล้วเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
คำถามที่เท่าไหร่แล้วนะลืมไปหมดแล้วเนี่ย ลืมเอาเริ่มหนึ่งใหม่ค่ะเอาไม่ใช่โทษโทษ
คุณผู้ชมมาไงคุณผู้ชมสวัสดีค่ะลูก
อันนี้
เฮ้ย
ไม่ได้ โกงไปไม่โกงบจ
มันหลุดมือ
โกงไปไม่โกงเร็ว
อุ้ยแผ่นเดิมเราเล่น อะไรนะ มันทำไม่ได้ทำไม่ได้จริงไอ้ ทำไม่ได้
งั้นระบบ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จะประกวดมิสทีนอยู่ไหมคะ ขอโทษนะคะ
ขยับเลย
โอ้โห
ปรากฏไหมคะหรือว่า
ประกวดค่ะ
และอยากเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนเสื้อ
ไม่
เปลี่ยนเดินอะไร
ไม่อยู่ในคำถามค่ะ
วิธีเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เปลี่ยน
ถามว่าทำไมถ้าย้อนกลับไปได้จริงๆไม่ไม่ชอบไม่ชอบอย่างแรงเลยแล้วก็ไม่ได้อยากจะไปอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้แล้วจะประกวดอยู่เพราะว่า
ทำไม
ถ้ารู้ก็จะทำให้ได้มาเจอทุกคนตรงนี้ค่ะ
อ๋อ นี่คือไทยแลนด์แกงค่ะ โน
ฝ่ายเสียงทำตัวดีไหมนะคะ
คำถามต่อไป
โอ้โห
ว้าว เอากล่องออกก่อน เอากล่องออกมาก่อนอย่างแรก เอาเลยค่ะ
การที่ไม่เจอกันนานแล้วจะถามคำถามแบบนี้นี่มันยังไงคะ
ถามว่า Oh my god ขอบคุณโอเขียนชื่อด้วย
เดินไปหาได้เลยอะ
ฟังคำถามก่อน แฟนน้องเชียร์ชื่ออะไรตอบด่วน เขียนชื่อมาด้วย เปิดเผยไม่ได้จริงๆเราจะไม่บอกว่าพี่เล็กเขียนมานะคะ
คำความมาพี่เล็กเขียนนะคะพี่เล็ก พี่เล็กถามเชียร์ส่วนตัวก็ได้ค่ะพี่ไม่ต้องมาออกสื่อขนาดนี้ก็ได้นะคะ เออ
ชื่ออะไรดีคะ
ชื่ออะไรดีนั่นคือมโนเป็นใครก็ได้ใช่ไหม
เลือกเลือกสักคน
ตอบไม่ถูกเลยอ่ะ
โอ้มีหลายคนหรือว่า ตอบไม่ถูก ชื่ออะไร อุ้ย
อู้
นั่นชื่อเหรอคะ
ตอบไม่ได้อ่ะไม่ไม่มันยังไม่เป็นแฟนอ่ะ
อ๋อ
พี่เล็กมันยังไม่เป็นแฟนอ่ะตอบไม่ได้อ่ะ
ศึกษาดูใจกันอยู่ ไหนไหนไหนถ้าเขิน
สักชื่อ อ่าเราคิดว่าจะตอบจะตอบคำถามนี้ยังไงมันยังไม่เป็นแฟนทำไงดีอ่ะ ไม่ใช่ อ่ะไม่ต้องมาแล้วนะอันเนี้ย คือ เอาไงกับเรื่องนี้ดีวะเนี่ย
เหงื่อแตกเลย อ๋อคุณก็จริง
เอาไปกี่พยางค์ได้ไหมคะ ประมาณแปดสิบพยางค์ ตัวย่อไม่ได้ค่ะตัวย่อไม่ได้ เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พยางค์เดียวค่ะพยางค์เดียว แต่ยังไม่เป็นแฟนนะยังไม่เป็นแฟนนะยังไม่เป็นแฟนนะ
ค่ะ พยางค์เดียว
พยางค์เดียว
หาง่ายมากค่ะ
ใช่คนบนโลกนี้มีพยางค์เดียวไม่กี่คนหรอก
สักวันคงเจอ
อะไรคะ
ฮะอะไรนะคะ อ๋อเมื่อกี้บอกเปล่าค่ะ เดี๋ยวโดนเล่น
คุยประทับละครเรื่องไหนมากที่สุดดิฉันเป็นเจ้าแต่ว่าไหนคะดิฉันประทับ
ประทับใจโหดูไม่หมอให้แบบเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัส
ไม่หมอเรียโชว์เลยนะคะประทับเรื่องไหนมากที่สุด ประทับใจเรื่องไหนมากที่สุดใช่ไหมคะ อืมเยอะมากเลยอ่ะ โอ้
อะไร
เรื่องไหนดีอ่ะ เออ ฮะ เอางี้พูดถึงเป็นเรื่องที่ประทับใจแบบว่า
เปลี่ยนท่านั่งด้วยค่ะ
มันประทับใจต่างกันมากเลยค่ะเหมือนแบบอย่างเรื่องที่ อยู่ในใจเนี่ยมันมีเยอะมากแต่ว่าอย่างเบญจาก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ประทับใจมาก เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกแล้วก็ เหมือนเป็นเรื่องที่ไม่ไม่เคยคิดเลยว่าจะ มีคนที่ร้องเพลงได้ ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตแล้วทุกคนร้องเพลงตามได้ My God ไม่น่าเชื่อเลยแล้วก็คือเป็น เรื่องที่เหมือนทำให้เราไม่กลัววงการบันเทิงด้วยเพราะว่าพี่ๆในในในกลุ่มทุกคนน่ารักมากนะคะคือแบบเป็นเรื่องใหม่ก็ ก็ดีใจนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เหมือน ทำให้ generation บาง gen โตมาพร้อมๆกันแล้วทุกวันนี้เรียนจบแล้วหรืออะไรแล้วก็ยังมาคุยกับเชียร์อยู่ว่า เออแม้กระทั่งผู้กำกับในละครเรื่องที่เล่นล่าสุดมันก็เป็นแฟนคลับเบญจา อะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบมันใช่ไหมว่ามันคือ ก็ก็เหมือนแบบเป็นเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอยู่ในความทรงจำของแบบหลายๆคนที่แม้กระทั่งโตมาแล้วก็ยังรู้สึกว่าเออพอกลับไป เอ้ยตอนนั้นเราชอบเบญจามากอะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่งก็ดีใจที่ได้เล่นเรื่องนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ จริงๆมีหลายเรื่องนะแต่อีกเรื่องนึงเลยที่ ดีใจมากๆที่ได้เล่นแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำทำได้เป็นตัวละครตัวนี้ก็คือวิมานมะพร้าวค่ะ อืม เพราะว่าพระเอกหล่อ ไม่เพราะว่าวิมานมะพร้าวเป็นละครเรื่องที่อยู่ในใจเชียร์เช่นกันแล้วก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งตัวเองจะได้มาเล่นเป็นตัวละครตัวนี้ที่เราได้ดูตอนเด็กๆแล้วชอบแล้วก็เหมือนได้ ได้เล่นในเรื่องที่แบบโอเคเหมือนเราอารมณ์คล้ายๆกับสมมติวันหนึ่งถ้าใครชอบเบญจาแล้ววันหนึ่งได้เล่นเบญจามันก็คงเป็นความรู้สึกอย่างนั้นนะคะแต่เรื่องที่รู้สึกว่า ภูมิใจในการแสดงของตัวเองมากๆเลยเนี่ยมันแทบจะครบทุกเรื่องเลยนะจะว่าไป ภูมิใจในการแสดงตัวเองมากๆจะมีสองเรื่องก็คือเรื่องคมแฝกค่ะเรื่องคมแฝกกับเรื่อง ปลาหลงฟ้าเพราะปลาหลงฟ้าเป็นเรื่องที่เล่นยากมากเป็นเรื่องที่แบบต้อง ต้อง create character ตัวละครแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบเหมือน ทำให้ ตัวนี้มันเหมือนมันดูมีชีวิตขึ้นมาเพราะว่าตอนอ่านเนี่ยพูดตรงๆนึกภาพไม่ออกว่าจะเล่นยังไงให้ตัวนี้มันแบบมันมันดู มันดูเป็นตัวละครตัวนั้นมันมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลตัวพอสมควรเพราะว่ามันเป็นเจ๊มันแก่มันมันมันเนิร์ดมันอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าก็รู้สึกว่าโอเคสนุกดีที่ได้เล่นเรื่องนี้นะคะส่วนคมแฝกนี่ก็เป็นบูเรื่องแรกที่ ที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเออเล่นบูได้เล่นดราม่าได้แล้วก็รู้สึกตัวเองเป็นตะเภามากๆในตอนนั้นอะไรแบบนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ค่ะ ตาเราดีมากจริง
เฮ้ย ไม่มา
เห็นไหมคงแฝกเข้ามาไม่คงแฝกจะลอยมา
โอ้ยระวัง ลูกค้า
โอเค
ประมาณนั้นประมาณนั้นนะคะจริงๆชอบเยอะแหละแต่ว่าก็ไม่ได้เลือกเอา ระหว่างแฟนคลับ
ค่ะ
กับไม้หมอน พอชอบรักสิ่งไหนมากกว่ากันคะ
โอ้ นี่แฟนคลับไม่รู้เหรอคะไม่ใช่นี่แบบไม่รู้ตัวเหรอคะ
ตอนนี้แม่หมอนก็ไปดมบลูทูธของทิปแล้วนะคะ โอ้
จริงๆพอชอบมีคำตอบอยู่แล้ว แต่เราจะรับได้หรือเปล่า
เศร้าขึ้นมาเลยอะ เศร้าขึ้นมาเลย
ไม่เรากดดัน
กำไมแน่นเลยทำไงดีเนี่ย เลือกไม่ได้อะ
อ่า
เลือกไม่ได้เลยอะ รักเท่ากันได้ไหม
ได้ รับไม่หมดมากกว่าก็ได้
อะไรนะ โอ้ลูกเอ็นดูอ่ะ
ค่ะขอให้พี่เชียร์รับให้หมดแล้วต่อไป
แค่นี้ก็น่าจะตอบได้ใช่ไหม คนละแบบคนละแบบใช่ แต่เชียร์มีเชียร์อยู่ได้ทุกวันนี้ทุกคนนะ จริงๆตอนนั้นนางหมอนก็ยังไม่มา จริงเรียนจบทำงานทุกอย่างขายความเหมือนได้ทุกคนนะ ทิชชู่ตอนนั้นนางหมอนยังไม่มา เคล็ดลับหุ่นสวย ชาเม่ไทยแลนด์นะคะ ไซส์ S ช่วงนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นสามกล่องนะคะจากนะคะสองพันกว่าบาทนะคะเราลดเหลือเพียงไม่กี่บาทเท่านั้นเองไปดูได้เลยที่ตัวแทนไอทีต่างไม่ต้องพูดนะคะสามารถแถมวีคอให้ได้ด้วยในบางเจ้านะคะหรือจะสะสมแต้มแลกของรางวัลก็ได้ไซส์ S นะคะทานง่ายมากๆเพียงแค่ทานตอนเช้านะคะหนึ่งซองกรอกปากจบเลยนะคะถ้าคุณจะทานบุฟเฟ่ต์หรือจะทานอะไรก็แล้วแต่คุณจะสามารถมีหุ่นที่เป๊ะมากมายด้วยนวัตกรรมใหม่นะคะในการที่จะเป็นผงนะสามารถที่จะดูดซึมได้ตั้งแต่ในปากนะคะและจะบล็อกเบอร์ได้ทั้งวันเพราะว่าหนึ่งซองนะเท่ากับหกแคปซูลเท่านั้นเองนะคะถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีเวลาได้ออกกำลังกายนะแต่ว่าไซส์ S จะสามารถทำให้คุณนั้นมีรูปร่างสัดส่วนที่ลดลงได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเองฉะนั้นโทรเข้ามานะคะในตอนนี้นะคะศูนย์สองนะคะแปดสองสองศูนย์ศูนย์นะคะหรือจะเข้าไปดูที่เว็บชาเม่ไทยแลนด์นะคะสอบถามจำหน่ายก็ได้ไม่ว่าจะเป็นชาเม่อินโนเวชั่นชาเม่ลิซ่าชาเม่เนชั่นชาเม่เนชั่นซาเม่แล้วนะคะตอนนี้เราไปถึงลาวแล้วนะคะเรามีซาเม่แล้วนะคะ ยังไงแล้วนะคะต้องฝากผลิตภัณฑ์นี้ไว้ด้วยนะคะคือเชียร์ไม่ได้เออไม่ได้ขายของแต่ว่าแนะนำไปคือคืออย่างนี้ ว่าไม่ใช่แค่เป็นการตอบคำถามนะคะไม่อยากให้ทุกคนคิดว่ามันเป็นการ tie-in หรือว่ามันเป็นการแบบเอ้ยคือจะมา อะไรกับแฟนหรือแบบจะมาอะไรกับในงานนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันแค่แชร์แชร์ให้ฟังเฉยๆนะคะว่าเออเราแบบเราผ่านมาด้วยจุดนี้จริงๆแต่แต่ว่าตอนนี้นะคะถ้าคุณสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้หรือว่าเราเป็นไปไหนคะมานี่เลยค่ะมาฟังก่อนนะคะเรายังมีเรื่องราวอีกมากมายนะคะหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะจะมีเพียงสิบซองเท่านั้นเองนะคะฟังสิคะฟังจะบอกให้ฟังไงจะไปไหนนะ ถึงก็ออกนอกห้องไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคำถามอื่นตั้งใจตอบขนาดนี้ไหม ไม่
เห็นไหมคะลูกค้ายังกลับมาซื้อซ้ำเลยนะคะ
ซื้อต่อ ไปเราผ่านคำถามนี้ไปตอบเร็วมากคำถามนี้
คำถามนี้ตอบได้อีกนะ
พอแล้วมั้งคะ ไปบ้าน
ยังพูดไม่ถึงผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปเลยอะ
นึกว่าไปอิมแพคเมื่อกี้ พุ่งเชียว
ส่วนผสมดีมากค่ะเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะเป็นส่วนผสมธรรมชาติทั้งหมดนะคะที่จะมีแอซิด mango นะคะราสเบอร์รี่คีโตรวมถึงแซลมอนคอลลาเจนและมีส่วนผสมอื่นๆนะคะที่ทำให้คุณนั้นมีรูปร่างที่ดีได้เป๊ะได้ภายในเจ็ดวันนะคะอยากให้คุณท่านได้ลองนะคะกับไซส์เสื้อผ้าที่คุณจะเปลี่ยน มาโยนไม่รู้ต้องการว่า
เออ เอาน้ำส้มหน่อยไหมคะ
เอาต่อไปนะคะเดี๋ยวจะตอบคำถามต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละค่ะ โอ้ แก้มแก้มหมอน เออแต่ว่าเอาจริงๆคือ เออ
ก็ใส่เลย
ไม่รู้เลยความจริงต้องตอบว่าอะไร นั่นแหละค่ะออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายกินกินให้กินให้ใช้ให้มากกว่าที่กินเข้าไปแค่นั้นแหละค่ะ อยากให้รับ ละคร อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ดูเหมือนจะรีบเขียนมาก
นั่นน่ะสิคะ เขาคงรีบเขียนจริงๆ